ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องครอบครัวเหนือธรรมชาติในตอนที่ สิบสอง ซึ่งเป็นตอนจบของเรื่อง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ เปิดตอนมาที่พระเอกได้มาซื้อยาทาเพื่อรักษารอยแผลให้มันหายไวที่สุด เขากลับคิดในใจว่าทำไมเหตุการณ์นั้นถึงจะเกิดขึ้นเร็วแบบนี้ แล้วนางเอกก็เดินกางร่มมาหาเขา นางเอกบอกว่าที่เธอมาได้เป็นเพราะว่าแม่ฝันเห็นพระเอกยืนติดฝนอยู่หน้าร้านขายยา เธอจึงได้มาช่วย ก่อนที่ทั้งสองคนจะไปเดทด้วยกันท่ามกลางสายฝน ที่โรงเรียน ฮเยริมที่กินข้าวคนเดียว ก็โดนนักเรียนคนอื่นนินทา อีนาที่เห็นจึงเดินเข้าไปนั่งกินข้าวกับฮเยริม แล้วอีนาก็ชวนให้เธอกลับมาเต้นที่ชมรมด้วยกัน ฮเยริมก็ปฏิเสธอีนาถึงแม้ในใจของเธอจะดีใจที่ถูกชวน ฝั่งเกรซก็ได้พาพี่ชายนางเอกมาแนะนำให้ดงฮีรู้จักที่ฟิตเนส ดงฮีจึงคิดว่าเกรซจะเป็นแม่สื่อหาคู่ให้เธอ แต่เกรซบอกว่าแค่จะพาพี่ชายมาออกกำลังกายเฉยๆ พอดงฮีเห็นหน้าก็รู้สึกคุ้นๆ จนจำได้ว่าเขาเคยมาส่งอาหารให้เธอในตอนกลางคืน ดงฮีจึงรู้สึกประทับใจในตัวพี่ชาย ในคืนนั้นเอง ขณะที่ดงฮีออกมาวิ่ง คุณหมอได้สะกดรอยตาม เขาเอาคลิปที่เธอบินมาขู่ และให้เธอแต่งงานกับเขา ดงฮีก็ไม่กลัว เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าจะไม่มีใครเชื่อ คุณหมอเลยให้ดงฮีเอาเงินมาคืนเขา สองพัน ล้าน ตอนนี้เขาต้องการเอามันไปใช้หนี้ ดงฮีก็ไม่สนใจสิ่งที่หมอพูดแล้วเดินออกไป พี่ชายนางเอกที่เห็นจึงได้เข้าไปจัดการหมอ พร้อมโยนโทรศัพท์ทิ้งลงบ่อน้ำ วันต่อมาแม่ก็ยังคงฝันถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ แม่เล่าให้ฟังว่าเธอเห็นเด็กหนีออกมาด้วยความหวาดกลัว ก็มีนาฬิกาตกลงมา พระเอกที่ได้ยินก็ย้อนคิดกลับไปในช่วง สิบสาม ปีก่อน ก็ตรงกับที่แม่เล่า แต่แม่ก็ได้บอกอีกว่าเธอฝันเห็นคนตะเกียกตะกายอยู่บนฟ้า พระเอกจึงไม่แน่ใจกับเรื่องนี้ จึงได้เอาไปถามเพื่อนร่วมงานเก่าที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ส่วนนางเอกเธอก็ได้มาเรียนทำอาหารกับพ่อพระเอก พ่อช่วยนางเอกปิดเตาแก๊สเพราะรู้ว่าเธอกลัวไฟ ด้านดงฮีก็โดนคุณหมอส่งข้อความตามขู่ไม่เลิก แต่เธอก็ไม่ได้สนใจคำขู่และรำคาญหมอเป็นอย่างมาก ทางด้านอีนาก็ยังคงทักไปชวนฮเยริมให้กลับมาเต้นด้วยกัน ในมื้อเย็นนางเอกเห็นว่าพระเอกเอาแต่ใส่เสื้อคอเต่าจนเธอผิดสังเกต ในคืนนั้นนางเอกจึงได้ไปแอบเปิดคอเสื้อพระเอกดูจนพบว่าพระเอกมีรอยแผลเกิดขึ้นแล้ว นางเอกก็โกรธที่เขาไม่ยอมบอกเธอเรื่องนี้ พระเอกอธิบายว่ามันเป็นเพราะพรุ่งนี้เป็นวันที่อีนาต้องแข่ง เขาจึงไม่อยากให้ใครรู้ นางเอกก็กลัวว่าจะเสียพระเอกไป พระเอกเลยเข้ามาปลอบเธอว่าเขาจะเป็นคนที่เลือกวันกลับไปหานางเอกเอง ตอนที่เขาอายุ เก้าสิบเก้า นางเอกไม่ต้องกังวลใจไป ส่วนแม่พระเอกก็ได้ฝันเห็นว่าดงฮีบินต่อหน้าทุกคนในงานแสดงของอีนา พ่อจึงคิดว่าไม่ควรไปงานนี้ แต่ดงฮีคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ถ้าเธอไปงานโดยไม่บินได้ แสดงว่าพระเอกก็มีโอกาสรอดชีวิตได้เหมือนกัน พอถึงที่งาน พวกเขาก็ได้ไปเจอครอบครัวนางเอกที่มาให้กำลังใจอีนาเหมือนกัน ฝั่งพระเอกที่กำลังจะไปหาอีนา ก็ได้รับสายจากเพื่อนร่วมงานเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้ เขาจึงได้รีบไป และบอกให้นางเอกไปหาอีนาก่อน นางเอกจึงได้มาหาอีนาพร้อมเข้าไปให้กำลังใจเธอ อีนาที่เห็นพระเอกไม่มา เธอก็กลัวว่าพระเอกจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่นางเอกก็ปลอบใจว่าเดี๋ยวพระเอกก็คงมา เขาตั้งตารอวันนี้เป็นอย่างมาก ฝั่งพระเอกเขาได้มาดูผังของตึกโรงเรียนนางเอกในวันเหตุการณ์ไฟไหม้ เพื่อนถามว่าพระเอกใช่ไหมเป็นคนที่ช่วยส่งเงินให้ครอบครัวหัวหน้า แต่พระเอกก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้วิ่งกลับมาที่งานแสดงจนในที่สุดเขาก็กลับมาทัน ทางด้านดงฮีก็ได้รับข้อความจากหมอ เธอจึงได้มาหาเขาที่ห้องรับรอง พอมาถึงดงฮีก็เห็นว่าหมอจัดห้องขอเธอแต่งงานและพูดคำหวานให้เธอฟังจนดงฮีแทบจะอ้วก ตัดกลับมาที่อีนา ทีมกำลังจะขึ้นแสดงแต่อีนาก็ยังคงหวังให้ฮเยริมมา จนในที่สุดฮเยริมก็ปรากฏตัวขึ้นในนาทีสุดท้ายก่อนขึ้นแสดง พอขึ้นมาบนเวที อีนาก็กลัวสายตาผู้คนจนเต้นไม่ออก จุนอูจึงได้เข้ามาให้กำลังใจเธอ พร้อมดึงแว่นอีนาออกเพื่อไม่ให้เธอต้องเห็นสายตาของใคร แล้ววงก็เริ่มโชว์การแสดง โดยมีกำลังใจจากครอบครัวพระเอกและนางเอก หลังจากการแสดงเสร็จอีนาก็ได้เข้าไปหาฮเยริม อีนาบอกว่าที่เธอพยายามทั้งหมดเพื่ออยากให้ฮเยริมยอมรับในตัวเธอ ฮเยริมจึงบอกว่าเธอก็ต้องการให้อีนาเปิดใจให้เธอเหมือนกัน แม้แต่เรื่องจุนอู อีนาก็ควรบอกตั้งแต่แรกว่าอีนาก็ชอบจุนอู แล้วอีนาจึงได้บอกเรื่องพลังพิเศษให้ฮเยริมฟัง ด้านนางเอกก็เห็นว่าพระเอกใส่ชุดดำนี้ ก็จำได้ว่าเป็นชุดเดียวกันกับวันที่เขาย้อนไปบอกเธอเรื่องอีนาถูกขังไว้ในห้องโรงยิม ฝั่งแม่พระเอกในขณะนั้นที่ดูการแสดงของทีมต่อไปก็มีการแสดงลอยตัวในอากาศ มันทำให้เธอรู้ทันทีว่าความฝันของเธอเป็นเหตุการณ์นี้ และงานที่แสดงจะเกิดไฟไหม้ ทางดงฮีก็ได้เข้าไปจัดการคุณหมอ คุณหมอไม่ยอมจึงหยิบขวดน้ำมันขึ้นมาและขู่ว่าจะเผาที่นี่ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าเผา ดงฮีจึงบอกว่านี่คือสิ่งที่เธอชอบในตัวหมอ หมอก็รู้สึกเสียใจที่เขาทำไม่ดีกับดงฮี ตัดกลับมาที่พระเอก เขาก็จะรีบย้อนกลับไปเพื่อบอกที่อยู่ของอีนา เอกจึงแปลกใจว่าทำไมพระเอกต้องรีบร้อนขนาดนี้ เธอจึงเข้าไปดูแผลของพระเอกจึงรู้ว่ามันจางลงมาก นางเอกรู้ได้ทันทีว่าพระเอกกำลังจะรีบย้อนเวลากลับไปช่วยเธอ พระเอกจึงบอกว่าที่เขาย้อนเวลากลับไป ไม่ใช่เป็นเพราะความฝันแม่ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะกลับไปช่วยเธอ และขอให้นางเอกรอเขาและเป็นแสงสว่างให้เขาในอนาคต ก่อนที่พระเอกจะจูบลานางเอกแล้วย้อนเวลากลับไป ในขณะนั้นพ่อพระเอกก็ได้วิ่งมาบอกนางเอกว่าที่นี่กำลังจะไฟไหม้ และเขาก็ได้ไปกดสัญญาณแจ้งเตือน ด้านคุณหมอที่พยายามเช็ดคราบน้ำมัน ก็เผลอปัดไปโดนไฟจนไฟลุกขึ้นไหม้ในห้อง เขาพยายามจะดับไฟแต่ก็ไร้หนทาง จากพระเอกย้อนไปบอกเรื่องอีนาเสร็จ เขาก็กลับมาได้ยินเสียงสัญญาณไฟไหม้ พระเอกจึงตัดสินใจรีบตามหานางเอก ส่วนนางเอกก็ได้ไปตามหาอีนาแต่ก็ไม่เจอ ตัดกลับมาในห้องการแสดง ไฟก็ลามไปจนถึงหลังเวที ม่านกันไฟก็เกิดขัดข้อง ดงฮีที่เห็น เธอจึงตัดสินใจที่จะบินไปช่วยดึงม่านกันไฟลงมา ด้านอีนากับฮเยริมก็ได้เดินหาทางออกด้วยกัน แต่ก็พบว่าเป็นทางตัน อีนาจึงให้ฮเยริมนั่งก่อน แล้วเธอจะไปหาทางออกอีกทาง แต่พระเอกก็พังประตูเข้ามา จึงได้เห็นฮเยริมและช่วยเธอไว้ ก่อนที่พระเอกจะออกตามหานางเอกและอีนาต่อ นางเอกเธอตามหาจนพบอีนาและวิ่งเข้าไปช่วย แต่ขณะนั้นเองกำแพงที่มีนาฬิกาแขวนไว้ก็ล้มลงมาจะทับพวกเธอ พระเอกที่วิ่งตามเข้ามาจึงได้ช่วยดันไว้ พระเอกจึงรู้ว่าเขาต้องตายในเหตุการณ์นี้ นางเอกไม่อยากจะทิ้งพระเอกไป แต่พระเอกก็ขอร้องให้นางเอกช่วยพาอีนาออกไป พอนางเอกลุกออกไปฉากก็ล้มลงมาทับพระเอก พอเขาลืมตาขึ้นก็พบว่าตัวเองในย้อนเวลากลับมาในวันที่คลอดอีนาอีกครั้ง พระเอกได้เข้าไปขอบคุณภรรยาเก่าที่ได้มอบอีนาและช่วงเวลาที่มีความสุขให้เขา ก่อนที่เขาจะเปิดประตูแล้ววิ่งออกไปเพื่อช่วยนางเอก แต่ครั้งนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ทุกคนมองเห็นพระเอก เมื่อเขาได้วิ่งไปถึงที่โรงเรียนก็ตะโกนเรียกชื่อหัวหน้า ครั้งนี้หัวหน้าหันกลับมามองเขา พระเอกดีใจมากจนร้องไห้ แต่สุดท้ายตึกก็ลงมาถล่มทับหัวหน้าเขาอยู่ดี พระเอกจึงต้องสู้ต่อ เขาหาหนทางที่จะเข้าไปในตึกเพื่อช่วยนางเอก จนในที่สุดเขาก็หานางเอกจนเจอ พระเอกได้อุ้มนางเอกออกมาจากห้องนั้น พร้อมเดินฝ่ากองไฟ จนไปถึงจุดที่วางเบาะ พระเอกจึงได้บอกกับนางเอกว่าในอนาคตเธอจะไม่ต้องอยู่คนเดียว แล้วเขาก็ส่งแหวนให้กับนางเอก พร้อมบอกให้เธอรักษามันให้ดี ก่อนที่เขาจะส่งนางเอกลงจากตึกไป พระเอกบอกว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น แล้วตึกก็ระเบิด และเวลาก็ผ่านไปห้าปี ด้านคุณหมอก็ถูกตำรวจจับเข้าคุก ส่วนที่บ้านนางเอกเธอก็ได้มีลูกชาย และตอนนั้นเธอก็กำลังเล่นกับลูกชายของเธออยู่ ในฝั่งของดงคีก็ได้คบหากับพี่ชายนางเอกแล้ว จนเกย์ต้องอิจฉา ต่อมาแม่พระเอกก็ได้กลับมาบ้านพร้อมกับซุปสาหร่ายของแม่นางเอก แม่บอกว่าให้เธอเตรียมอาหารเผื่อไว้อีกชุด แม่ฝันเห็นว่าจะมีคนกลับมา ด้านนางเอกก็เพิ่งรู้ว่าลูกชายของเธอมีพลังพิเศษในการหยิบของจากอดีต นางเอกจึงขอให้เขาช่วยพระเอกกลับมาจาก สิบแปด ปีก่อน แล้วพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับยิ้มให้นางเอก นางเอกจึงบอกว่ายินดีต้อนรับกลับมานะคะ แล้วซีรีส์เรื่องครอบครัวเหนือธรรมชาติก็จบลงตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ไลค์และ ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดการสปอยซีรีส์ในเรื่องต่อไปค่ะ